แหนได้แล้วอาหารแลงนี่ เผาจักหน่อยก่อน แต่บ้านยายแต่ว่าแหนบ แหนบกบแหนบปลาซิวแต่มีใบขมิ้นแล้ว ก็อย่าสุกแล้วนะลองไปแกะดูก่อนสักห่อก่อน โอ้ย นี่ขี้โอ มาดูกันว่าสุกไหม โอ้ใครเอาอีกบมาเล่นนี่แหมมันเนี่ยก็ยังแนบนะเล่นมาจังมาใจเลยโอ้ย ก็ยังแนบสักกำนะหุ่นแนบนะ แฮนได้แล้วอาหารแลงนี่สักโบกเนาะแหนบอีกกบ มามามาไปเกลียดไทยแหนบมาดู นัดเร็วของโปรดของโปรดของโปรด กินแรงก็ทำกินกันอยู่เนี่ยเนาะ โอ้ยใบกำปอกก็อย่าตายกระจายแน่นอนเนาะสักน้อยก็ได้ ใส่ให้มันหอมๆสละปลูกเข้าไปคั่วหน่อย นั่นหน่อยอันนี้หน่อย นี่จะเผาแล้วนะ คนใดที่บ่กินอย่าไปขี้เลียดเด้อลูกหลานลำปะโท เผาสักหน่อยก่อน มันอยากขาว ว้ายลืมสวัสดีสวัสดีค่ะป้าก็ยายปุ่นพาหิวแหมแล้ว วันนี้ยายปุ่นอย่ามาแหนบกบ คนใดอยากก็มาเลยนะคนใดคนบ่กินอีกกบก็ขอโทษขออภัยเด้อ คุยปากใส่กันเห็น ยายจะมักนอแต๋ว กบนี่ต้องเอามาเผาหน่อยหนึ่งก่อนมันอย่าขาว เผาให้มันเหลืองๆหน่อยหนึ่ง ดิบให้ลำก็จะได้บุ
ต้องเอาจนสุกเลยก็ป้า
สุก เผาให้หนังตึงๆนี่ก็จะได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวไปใส่
อ่า แล้วก็เอาไปหมก ใส่ใบตองหมกจ้ะ
ตำน้ำพริกตำหอมตำกระเทียมตะไคร้ใส่ผักแหนบ มีใบขี้มิ้นเนาะนะเนี่ย ใบขี้มิ้นมันเท่าหยุบหมดแล้วอะ อย่าไปแล้วนะโอ้โห แน่ เปิดน้ำใส่ อย่ามาใส่เอาพี่เอาดีมันออก เอาแต่ ตับแต่เคียงใน หาดูกันนะ มีไข่กันเนาะ หมอมันกินแมงแรงยังคำแมงเหมาแมงเล่นก็ นะ โอ้ นี่เอาดีมันออกก่อน
ถ้าบอออกปึ๊บ
นี่มันจะโขม ดีเอาขี้ พุงกับผ่า
แล้วส่วนนี้ต้องดึงออกหมดเลยเหรอ
เอาออกหมดเลยเอาออกเขาก็เอาแต่อันนี้เขาก็เอา โอ้โหปะตุ้ยโมจิวะ ได้เนาะ โอ้คือมันเป็นจินเป็นจินถ้าลาบแต่มันก็เป็นกระดูกแข็งพวกเป็นจินเป็นกำน้อยๆน้อยๆจินจิน ซุกแล้วก็อย่าโหดน้อยกับน้อยล่ำ นี่ อย่างในนี่เห็นปะโถเหมาะตรง กับแต่สิพุงนี่ ใส่ตะไคร้ตึงๆขี้มิ้นถึงๆมันจะหอม แต่มีใบขี้มิ้นลองกำมูกินได้พร้อม นี่มันมีมันยุบแล้ว หมดหน้าก็หน้าฝน มินสันขนาดนี้ อย่างเสียเนี่ย ขี้มิ้นนี่ก็เป็นสมุนไพรแก้กัดแก้อืดแก้เจ็บต้องเจ็บไส้ได้หมดอะ แต่ใส่ขี้มิ้นมันจะบอกขาวมันจะหอม ปลาซิวกับหนูนายเอ้ย ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ก็จะจาง ไข่กับขี้มิ้นให้แหลกไปก่อนกับพริกใส่เอาหอมกระเทียมใส่ โอ้หอมสดเลย เตอะ เอาคลุกกับกบแล้วมันจะเหลืองอ๋อย น่ากิน แงวลำฮักก่อน มันจะกระเด็นใส่ตา พริกแดงมาใส่ พริกแดงมาใส่ก่อน หอมกระเทียมใส่ลงไป ตำมันเข้ากันให้มัน เป็นเนี่ยเดียวกัน เนี่ย แหนบมันนี่ก็มีเครื่องเทศทั้งนั้นนะเนี่ยสมุนไพร ยาไข้ก็แก้บำรุงเลือดลม หมุนเวียน หอมก็แก้หวัดแก้ไอ ขมิ้นก็แก้กัดแก้ต้องอืดต้องเฟ้อยาสมุนไพรทั้งนั้นนะ นี่นะ อาหารบ้านเฮาเครื่องเทศเครื่องของบ้านเฮา กินแล้วมัน มีประโยชน์ อายุยืนดีคนแก่คนเฒ่าคนโบราณ บ่มียาบ่มีสักอย่างปลูกเองกินเองทำเอง ดีที่สุดแล้วเนี่ย นี่บ่ป้า ขี้มีนก็ปลูกเองพริกก็ปลูกเอง ซื้อเป็นบางอย่าง สมัยนี้มันอีหยังบ่ฮู้ กินไปก็ยังว่าเนาะ ก็ฮู้อยู่หมอห้ามตลอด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 อยู่อะ ห้ามกินนั่นห้ามกินอันนี้ สมุนไพรแต่เขาบ่ได้ห้ามนี่ เน้นสมุนไพรของโบราณ เห็ดนี่ก็เสียดายมันเหลือจากยำวุ้นเส้นวันนั้นลองใส่ดูดู มันก็บ่ได้กินกะ เสียดายมันก้นปะไอ้ตู้เย็น เด็ดแล้วนะ เดี๋ยวคุณจะเอาไม้กบมาคลุกแล้ว เอานี่ไปใส่แล้วก็ใส่ เครื่องมันไปใส่หัวอาหารจักหน่อย ใส่หลายนัวหลายใส่น้อยนัวน้อยจ้ะ คลุกให้มันเข้าเนี่ยกันก็ไปห่อหมกไฟ หัวอาหารนิดหน่อย นะเอาอีกกบใส่แล้วนะ โอ้ยมีเฮงกินตัวนี้ เห็ดนี่เห็นหน่อยหนึ่งจะได้มัน นี่เก่งกับโปเก่ง แกจะรับเชิญนี่ก็ได้ คุก ใจคุกเข้าตะโกนไปโกนมาให้มันเข้าเนี่ยเข้าหนัง นี่ได้หอมไม่ได้ถึงเคียง คุณก็มาห่อกันแล้วก็ไปมกแหนบไฟปุ่น จีมบุดีกันเหรอ โอ้เด็ดเลยเด็ดเลยเด็ดเลย หอมเจี๊ยบ เตรียมใบตองแล้วนะอย่าห่อแล้ว มาช่วยกันห่อเร็ว ไม่แยกกันคนละห่อละห่อละห่อ นี่นะ ใบตองก็ต้องใจหลายๆแผ่นหน่อยหนึ่งอย่าไม่ ได้บดตันสุก เอานะ อยากใส่ใบตองไป มุกไฟ แต่บ้านยายแต่วันเนบ เนบกบเนบปลาซิวถ้ามีใบขมิ้นร้องเห็นกำนะโอ้ มันบ่มี อยู่นอก
สมัยก่อนก็เอาไม้ตอกอะเนาะ
มันก็มัดจอกเนาะไม่ตอกมัด นี่หมูงาม เนี่ยนี่เสร็จแล้ว หนึ่งห่อ ลืมใส่ใบกลมก่อให้หมด โอ้ เยี่ยเนี่ย บุคคลใส่เนาะ ใส่นี่ก่อนบุคคลใส่ปุ่น40ลืมหน้า50ลืมหลังเลย60จะหายจากหน้าจากหลังนี่ กลมก่อมันหายากมันบ่มีก็เอาใบโหระพาใส่ก็ได้ นี่มันกลมก่อมันมีน้อยเดียว ก็ได้เอาใบโหระพาใส่มันก็ล้ำเหมือนกันหอมเหมือนกันเนาะ โอ้ย
ได้หมดกี่ห่อเนี่ยป้า
สามห่อ จะได้มัน ทั้งหลุมนู้น อุ้ยไปกันทั้งคู่นี่นะ นี่ ยิงลำแก น่ะ ไม่นะ ไฟมันแฮง ตอนนี้จะเก่าใส่ไหม โอ้ย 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 อีหลาไปละ นี่ก็ย่างหมกแหนบไปหมกไฟไปเรื่อยๆ เด้อ มันยังบ่สุก ก็แกะออกมาขาตุ้ยปังยังเห็นไหม
อุ้ย แต่ตังนอกมันก็ไหม้แล้วนะ
มันใบตองกี่จั่นละ
อ๋อ
ต้องเอาตังหัวมันลงก่อน ตังหัวยังบ่นี่เลย ตังหัวจะหนาอยู่
ใบตองหลายๆ ชั้นหน่อย
นี่เสียดายมีปลาซิวเต้นให้ดูเนาะ ก็จะสุกแล้วนะ ลองไปแกะดูก่อน สักห่อก่อน โอ้ย ห่อนี่เนาะ เลขที่ออก มาดูกันว่าสุกไหม นี่ ข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียวมา นี่ น่า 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 หอมสุดเลย
หอมเลยอะ
อ้าว นี่ เปิดผอบ พบกบขาใหญ่ๆ นี่ กระจุย
โอ้ ควันอุ่ยๆ เลย
พร้อมกินแล้ว มา มา ใครอยากกินข้าวบ่าย ก็จะข้าวตอน <laughs> คลิปนี้ก็มีเต้าอี้แล้วนะ กบก็สุกแล้ว บ่มีอะหยังหลาย เจ๊ปูนก็ขอจบไว้เต้าอี้ก่อน วันหน้าได้อะหยังมาใหม่ๆ ดีๆ ก็จะมาทำหื้อดู หื้อกิ๋น ทำจะใด ลำจะใด เป๋นจะใด จิ้มก่อนนะ จ๋างจิ้ม เด็ดเลย มา มา ข้าวอุ่นห่อนกับหนอ เยี่ยมเลย